พระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ในตามคติมหายาน เป็นองค์เดียวกันกับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระสูตรมหายานได้ผสมผสานกับตำนานเรื่องเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน ของศาสนาพื้นบ้านจีนจนก่อให้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมในภาคสตรีขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความอ่อนโยนและแสดงถึงความเมตตากรุณาให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ดังเช่นความรักของมารดาที่มีต่อบุตร ซึ่งเป็นการผสมผสานกลมกลืน ทางความเชื่อที่ปราศจากข้อขัดแย้ง เนื่องจากในสัทธรรมปุณณธริกสูตร ได้อธิบายว่าพระอวกิเตศวรนั้นสามารถแบ่งภาคเพื่อโปรดสรรพสัตว์ได้มากมาย ทั้งปางบุรุษและสตรีและเป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์มหายาน ที่เมื่อเข้าไปสู่ดินแดนอื่นทั้งทิเบตจีนหรือญี่ปุ่น ย่อมผสมผสานกลมกลืนได้กับเทพท้องถิ่นนั้นๆ พระโพธิสัตว์กวนอิมในตำนานฝ่ายจีน พระโพธิสัตว์กวนอิมประสูติสิบเก้าเดือนยี่จีน เดิมเป็นเทพธิดาซึ่งต้องการช่วยปลดเปลื้องทุกภัยแก่มวลมนุษย์ ในชาติสุดท้ายจึงจุติลงมายังโลกมนุษย์นามเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน เป็นพระราชธิดาองค์เล็กของกษัตริย์แห่งอาณาจักรซิงหลิง พระนามว่าพระเจ้าเมี่ยวจวงกับพระนางเซี่ยวหลิน หรือพระนางเป่าเต๋อ มีพระพี่นางสองพระองค์คือเจ้าหญิงเมี่ยวอิมและเจ้าหญิงเมี่ยวหยวน ในเยาว์วัยเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านทรงเป็นพุทธมามกะ รู้แจ้งในหลักธรรมลึกซึ้งตั้งพระทัยแน่วแน่จะบำเพ็ญภาวนา เพื่อหลุดพ้นสังสารวัฏทรงออกบวชวันที่สิบเก้าเดือนเก้า พระเจ้าเมี่ยวจวงไม่เห็นด้วยจึงบังคับให้เลือกราชบุตรเขย เพื่อจะได้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อไปแต่เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านไม่สนพระทัย เรื่องลาภยศสรรเสริญอันจอมปลอมแม้จะถูกพระบิดาดุด่าอย่างไร พระองค์ก็ไม่เคยนึกโกรธเคือง แต่อย่างใด ต่อมาเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านได้ถูกขับไปทำงานหนักในสวนดอกไม้ เช่นหาบน้ำปลูกดอกไม้ทั้งนี้เพื่อทรมานให้เปลี่ยนความตั้งใจ แต่ก็มีเหล่ารุกขเทวดามาช่วยทำแทนให้ทั้งหมด เมื่อพระเจ้าเมี่ยวจวงเห็นว่าไม่ได้ผลจึงรับสั่งให้หัวหน้าแม่ชี นำเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านไปอยู่ที่วัดนกยุงขาวและ ให้เอางานของแม่ชีทั้งวัดมอบให้เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านทำพระองค์เดียว แต่พระองค์มีพระทัยเด็ดเดี่ยวไม่เกี่ยงงานการต่างๆ ก็มีเหล่าเทพารักษ์มาช่วยทำแทนให้อีกพระเจ้าเมี่ยวจวงเข้าพระทัยว่า พวกแม่ชีไม่กล้าเคี่ยวเข็นใช้งานหนักก็ยิ่งทรงกริ้วหนักขึ้น สั่งให้ทหารเผาวัดนกยูงขาวจนวอดเป็นจุนไป พร้อมกับพวกแม่ชีทั้งวัดมีแต่เจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน เท่านั้นที่ปลอดภัยรอดชีวิตมาได้ พระเจ้าเมี่ยวจวงทรงทราบดังนั้น จึงรับสั่งให้นำตัวเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านไปประหารชีวิต เทพารักษ์คอยคุ้มครองเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านอยู่ โดยเนรมิตทองทิพย์เป็นเกราะห่อหุ้มตัว คมดาบของนายทหาร จึงไม่อาจระคายเพราะระกายดาบหักถึงสามครั้งสามครา พระเจ้าเมี่ยวจวงทรงกริ้วยิ่งนักโดยเข้าพระทัยว่า นายทหารไม่กล้าประหารจริง จึงให้ประหารนายทหารแทน แล้วรับสั่งให้จับเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านไปแขวนคอ ทว่าผ้าแพรที่แขวนคอก็ขาดสะบั้นลงอีก ทันใดนั้นปรากฏมีเสือเทวดาตัวหนึ่ง ได้นำเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านขึ้นพาดหลังแล้วเผ่นหนีไปที่เขาเซียงซัน ต่อมาเทพไท่ไปได้แปลงร่างเป็นชายชรามาโปรดเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน ชี้แนะเคล็ดวิธีการบำเพ็ญเพียรเครื่องดับทุกข์ จนสามารถบรรลุมรรคผลสำเร็จธรรมในวันที่ สิบเก้า เดือนหก ข้างฝ่ายพระเจ้าเมี่ยวจวงเข้าพระทัยว่า เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านถูกเสือฆ่าไปกินเสียแล้ว จึงไม่ได้ติดใจตามราวีอีก ต่อมาไม่นานบาปกรรมที่พระองค์ก่อไว้ส่งผล เกิดป่วยด้วยโรคร้ายแรงไม่มียารักษาให้หายได้ เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านได้ทรงทราบด้วยญาณวิถีว่า พระเจ้าเมี่ยวจวงกำลังประสบเคราะห์กรรมอย่างหนัก ด้วยความกตัญญูเวทีเป็นเลิศมิได้ ถือโทษโกรธการกระทำพระบิดาแม้แต่น้อย ทรงได้สละดวงตาและแขนสองข้างเพื่อรักษาพระบิดา จนหายจากโรคร้ายว่ากันว่าภายหลังสำเร็จอรหันต์ ได้ดวงตาและพระกรคืน เคยแสดงปาฏิหาริย์เป็นปางกวนอิมพันมือ เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านนั้นตอนแรกเป็นชาวพุทธ ตอนหลังเทพไท่ไปได้มาโปรดชี้แนะหนทางดับทุกข์ เหตุนี้พระโพธิสัตว์กวนอิมจึงเป็นเทพทั้งฝ่ายพุทธและฝ่ายเต๋าในเวลาเดียวกัน พระโพธิสัตว์กวนอิมในภาค บุรุษเพศ ส่วนหนึ่งของภาพวาดพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิม ในถ้ำมั่วเก่าซึ่งแสดงภาพพระโพธิสัตว์ในลักษณะเพศชาย มีริมฝีปากหนาและมีหนวดเคราสำหรับรูปประติมากรรม พระแม่กวนอิมในลักษณะของเพศหญิง ที่เป็นที่นับถือกันในปัจจุบันนั้นแท้จริงแล้ว เมื่อครั้งศาสนาพุทธแรกเผยแผ่สู่จีนนั้น รูปลักษณ์ของพระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์กวนอิม ก็เป็นภาพของพระโพธิสัตว์เพศชายเช่นเดียวกับในอินเดีย สันนิษฐานว่าคติเกี่ยวกับรูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิม น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสามก๊กและราชวงศ์จิ้น จนกระทั่งถึงสมัยหนานเป่ยเฉาหลักฐานสำคัญก็คือ รูปวาดจิตรกรรมฝาผนังและรูปประติมากรรมแกะสลักพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ปรากฏอยู่ในถ้ำหม้อเก่าที่สร้างขึ้นในช่วงหนานเป่ยเฉานั้น เป็นภาพของพระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์กวนอิม ที่มีลักษณะแบบเพศชายมีริมฝีปากหนาและมีหนวดเครา ส่วนเหตุผลของความเปลี่ยนแปลงจากบุคลิกลักษณะ ของพระอวโลกิเตศวรที่เดิมเป็นเพศชาย จนแปรเปลี่ยนเป็นเพศหญิงนั้น นักประติมานวิทยาสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเหตุผลสองประการ ประการแรกนั้นคือพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นผู้ทรงโปรดสัตว์โลก ผู้ตกทุกข์ได้ยากและในสมัยโบราณนั้นผู้หญิงมักได้รับการกดขี่ข่มเหง และทุกข์ทรมานมากกว่าเพศชาย จึงเกิดภาพลักษณ์ในด้านที่เป็นเพศหญิง เพื่อช่วยเหลือสตรีให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม ประการที่สองนั้นคือผู้หญิงเป็นเพศที่มีความอ่อนโยน และมีจิตใจที่ดีงามกว่าเพศชาย โดยเฉพาะความรักของผู้เป็นมารดา อันเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาการุณต่อบุตร ดังนั้นจึงเชื่อกันว่านี้คือเหตุเปลี่ยนแปลงของภาพแห่งลักษณะพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่แปรเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นเพศหญิงในที่สุด ในด้านศิลปกรรมจีนได้สะท้อนสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่แสดงถึงความเมตตากรุณา อาทิ ภาพพระแม่กวนอิมยืนประทับบนหลังมังกรกลางมหาสมุทร ภาพพระแม่กวนอิมพรมน้ำมนต์ศักดิ์จากกิ่งหลิวในแจกัน ภาพพระแม่กวนอิมประทับนั่งกลางป่าไผ่ ภาพพระแม่กวนอิมปางประทานบุตรและ ภาพพระแม่กวนอิมพันมือ เป็นต้น แต่ไม่ว่าจะแสดงภาพแห่งพระแม่กวนอิมในลักษณะใด พระองค์ก็ยังทรงเป็นสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตากรุณา ที่ประทับอยู่กลางใจของผู้ศรัทธาจนถึงปัจจุบัน คติความเชื่อ ความเชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์กวนอิม มีหลากหลายความเชื่อด้วยกัน เช่น ในไซอิ๋ว ชาวจีนเชื่อว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมยังมีบทบาทในวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋ว โดยเริ่มแรกทีเดียวซุนหงอคงไม่เชื่อฟังพระถังซัมจั๋ง พระแม่กวนอิมจึงประทานเชือกประหลาดและ มาบอกพระถังซัมจั๋งว่าจงรับรัดเกล้านี้ไปถ้าหากสวมไปแล้ว แล้วพูดว่ารัดเกล้ารอบเดียวก็จะปวดหัวเหมือนมีสิ่งใดมัดศีรษะ ตามคติมหายาน ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งคือท่านสถิตณเกาะภูถัวชาน และปฏิบัติธรรมณที่นั่น ปัจจุบันมีเทวรูปองค์ใหญ่เป็นพระแม่กวนอิม ปางทรงธรรมจักรในพระหัตถ์ซ้ายส่วนพระหัตถ์ขวาทำพระกิริยาห้าม และมองไปที่ทะเลใต้ นอกจากนี้ผู้ที่นับถือ โดยเฉพาะในไทย มีเคล็ดลับบอกว่า ผู้ใดนับถือพระแม่กวนอิมก็จะไม่สามารถรับประทานเนื้อสัตว์ ประเภทเนื้อวัวและเนื้อควายและเชื่อกันว่า ถ้าผู้ใดกัดกินเนื้อวัวเนื้อควายเข้าไปแม้แต่คำเดียว อาจหมายถึงกินพระเจ้าเมี่ยวจวง พระอัครสาวก พระสุทนกุมารและธิดาพญามังกร รูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิมมักมีเด็กชายและเด็กหญิง หรือสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาอยู่เคียงข้างเสมอ โดยถูกเรียกทับสัตว์เป็นคำจีนว่ากิมทงคือเด็กชาย ผู้ที่ทุบศีรษะเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านจนดวงปราณและสังขารได้นั่นเอง และเง็กนึงคือสาวใช้ผู้ปวารณาเป็นข้ารับใช้พระองค์ขณะเป็นภิกษุณี บางตำนานว่ากิมทงคือบุตรชายคนรองแห่งเทพถือเจดีย์บิดาแห่งนาจา นามว่าซ่านชัยซึ่งถวายตัวเป็นพุทธสาวกแห่งพระโพธิสัตว์กวนอิม และส่วนเง็กหนึ่งบางตำนานกล่าวว่าคือธิดาพญามังกร นามว่าหลงนีซึ่งเป็นพระธิดาแห่งเจ้าสมุทรผัวเจียหลัว ปวารณาตนเป็นสาวกของพระโพธิสัตว์กวนอิม แต่บางตำนานว่าซ่านชัยกับหลงนีเป็นพระโพธิสัตว์ โดยมีเทวตำนานดังนี้ตอนที่เจ้าหญิงหลงนีอายุได้แปดพรรษา ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ บังเกิดเห็นดวงตาเห็นธรรมจึงเสด็จขึ้นจากวังบาดาลยังชมพูทวีป เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและถวายตัวเป็นสาวก และต่อมาไม่นานสำเร็จมรรคผลเป็นพระโพธิสัตว์ ส่วนซ่านชัยนั้นเป็นบุตรหนึ่งในห้าร้อยคนแห่งผู้เฒ่าฝูเฉิง เกิดเห็นว่าทุกสรรพสิ่งเป็นสิ่งไม่เที่ยงมาแต่ไหนแต่ไร ด้วยเหตุนี้จึงสนใจศึกษาพระธรรมโดยได้รับคำชี้แนะ จากพระมัญชุศรีโพธิสัตว์และได้รับการสั่งสอนจากภิกษุถึงห้าสิบสามรูป ผ่านอุปสรรคต่างๆจนบรรลุสู่การเป็น พระโพธิสัตว์